สองหกสามเปอร์เซ็นต์อะไรได้นับไหม คือคือตัวชี้วัดในนี้แต่แต่ก่อนอ่ะมันจะมีนับเปอร์เซ็นต์นำมาจากปัญหาความต้องการหรือว่าประชาชน
ปีที่แล้วปีหก
ที่กระทรวงกำหนด
ที่หนังสือสั่งการส่งมาเลยค่ะ
อ่า อ่า ตอนนี้ที่ที่ถามนี่คืออยากให้ทำสถิติไว้ เพราะว่าบางทีเวลาที่เรานำไปไปวิเคราะห์ข้อมูลน่ะในการทบทวนแผนเราจะต้องรู้ว่า อ่าประชาชนหรือว่าประชาคมเขาเสนอ โครงการอะไรมาบ้างแล้วเราบรรจุของเขาไว้กี่โครงการคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนโครงการในแผนทั้งหมดก็จะมาจากนโยบายของคณะผู้บริหารเนาะ เอ่อซึ่งมันหนีไม่ได้ผู้บริหารเนี่ยเขาจะต้องมีแนวคิดหรือว่า นโยบายของเขาส่วนตัวที่เขาจะทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆที่วัดปีก่อนๆเนี่ยเขาจะบังคับเลยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีผู้บริหารหลายที่เนี่ยเขาใช้เทคนิคก็คือว่า เวลาที่เขากำหนดนโยบายลงไปหรือว่ากำหนดแผนเนี่ยเขาจะส่งเรื่องพวกนี้ไปให้ที่ประชาคมเสนอ เสนอขึ้นมาซึ่งก็เป็นโครงการที่เป็นแนวคิดเขาแล้วก็ไปตรงกับแนวคิดของชุมชนสถิติในการเสนอมาจากประชาคมเยอะขึ้นใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคซึ่งเราสามารถที่จะลองทำดูได้
เราจะบอกอยู่
จริงๆเรื่องแผนนะมีเรื่องที่จะต้องคุยเยอะแต่ว่าเวลามัน
คือตัวเขียน
ไม่ค่อยว่ากัน เพราะว่าเราจะลงลงไปในนี้นะคะว่าจำนวนโครงการมีทั้งหมดเท่าไหร่
ขอคิดจากแผนหรือคิดจากงบประมาณคะ
คิดจากเอ่อคิดจากเดี๋ยวนะในนี้เขาบอกว่า ท้องถิ่นมีการนำโครงการการบริการสาธารณะและกิจกรรมสาธารณะมาจัดทำเป็นงบประมาณ ก็มาหาเอาหาหา
ตอนแรกเขายังไล่ถึงห้าพัน
ตรงเนาะเพราะว่ามันไม่ถึงเก้าสิบเจ็ดนะเนี่ย
สองแปดแปดนะคะ
สองแปดแปดคูณร้อยหารสามเก้าสี่
หนึ่งร้อยหารสามเก้าสี่ หารสามจุดหนึ่ง
นั่นน่ะสิเพราะว่ามันไม่ใช่เก้าสิบเจ็ด
สองเก้าสี่ใช่ไหม
สอง
สองเก้าสี่อ๋อเก้า
ได้เนาะ เดี๋ยวไปนิดนึง ได้สามแต้ม